คราวนี้เวลาใช้งานจริงบนคอกีตาร์เนี่ย ผมจะไม่มองแบบแนวนอนอย่างนี้ ผมจะมองเป็นอีกแบบนะครับ มองเป็นทิศทาง Bass นะครับสองแบบนะครับ ทิศทาง Bass สองแบบ แบบที่หนึ่งผมจะเรียกว่า Key สายหก แบบที่สองผมจะเรียกว่า Key สายห้า ฟังแล้วอาจจะงงนะครับ แต่ว่าฟังไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวจะเข้าใจนะครับ จริงๆมันง่ายมากเลย รูปแบบที่หนึ่งก่อนก็คือ Key สายหกนะครับ ทิศทาง Bass เป็นแบบ Key สายหกทิศทาง Bass จะเป็นอย่างนี้ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าเอาหนึ่ง หนึ่งนะครับ อยู่ที่สายหก ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนไม่สำคัญเลยเรื่องโน้ต เอาตรงไหนก็ได้ครับ มั่วๆเลย อ่ะ หนึ่งอยู่ สมมุติว่าหนึ่งอยู่ตรงนี้ สายหกนะครับ ตอนนี้เราสายหกอยู่ โอเค สี่ อย่างนี้ สี่จะอยู่ข้างใต้หนึ่ง สี่อยู่อย่างนี้ ปกติแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้ อันนี้แนวนอนใช่ไหม คราวนี้เราจะมองเป็นแบบแนวตั้ง ถ้าหนึ่งอยู่สายหก สี่จะอยู่ใต้หนึ่ง ห้าจะมาทางนี้ มันจะเหมือนเป็นรูปตัว L อะครับ อ่า เป็นรูปตัว L ก่อน หนึ่ง สี่ ห้า โอเค อันนี้คือสิ่งที่ควรจะยึดหลักไว้เลย หนึ่ง สี่ ห้า เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ส่วนสองอยู่ไหน ง่ายเลย เพราะว่าเรายึดหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้ สองก็ไปสามอย่างนี้ เอาแค่นี้ พอเป็นสี่มาอยู่นี่ ห้า อย่างนี้ โอเค หรือสี่อยู่นี้ถอยหลัง หลังจากสี่ก็ต้องเป็นเลขสาม สามกับสี่ติดกันเนี่ย สี่ สาม สอง มองได้สองทิศทางนะครับ จำยึดหลักที่หนึ่ง สี่ ห้า และหา สอง สาม หก เนี่ยให้อยู่รอบๆหนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ครับ หนึ่ง สี่ ห้า ถ้าเป็นสองกับสาม หนึ่ง สอง สาม ไปทิศทางของทางขวา ถ้ามองไปทิศทางของทางซ้าย หนึ่ง สี่ กรสี่ก็เป็นเลขสาม สามกับสี่ติดกัน กรสามก็เป็นสอง อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไปหก หนึ่ง สี่ ห้า หก ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าหนึ่ง หนึ่ง มันก็เท่ากับแปดครับ สมมุติว่าถ้าหนึ่งมันเท่ากับแปด แปด ถอยหลังเป็นเจ็ด เจ็ดกับแปดติดกัน แปด เจ็ด ถอยหลังจากเจ็ดก็เป็นเลขหก หกอยู่นี่ อ่า เพราะฉะนั้นหกมีสองทิศทางนะครับ สมมติว่าเรามาใส่คอร์ดนะครับ เป็นชุด Triad Chord Progression สมมุตินะ สมมติหนึ่ง สี่ ห้า เป็น major ใช่ไหมครับ หนึ่ง สายหกใช่ไหมครับ คอร์ด major สายหกก็เป็นอย่างนี้ โอเค สี่ อยู่ข้างล่างหนึ่งใช่ไหมครับ สายห้าใช่ไหม คอร์ด major สายห้าก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปห้าก็เหมือนกันเลย สี่กับห้าเป็นคอร์ด major เหมือนกัน ก็ copy เลยก็เลื่อน สี่ ห้า โอเค เราได้แล้ว หนึ่ง สี่ ห้า โอเค คราวนี้เหลือสองกับสามใช่ไหมครับ สองกับสาม อ่ะ มาทางนี้ ทิศทางนี้ครับ ทิศทางคือทางขวามือของคนเล่นนะครับ หนึ่ง สอง นะอ่าเป็น minor from สายหกสองสาม อ่าเราได้แล้วทิศทางนี้หนึ่งสองสามทีนี้สองกับสามมีทิศทางนี้อีกคือทางซ้ายมือของผู้เล่นนะครับหนึ่ง สี่ก่อนสี่ ถอยหลังก็เป็นสาม สามกับสี่ติดกันเป็น minor ถอยหลังอีกก็ copy form เหมือนกันเลยเพราะสองกับสามเหมือนกันก็คือ minor โอเคมีสองทิศทางนะครับหนึ่งสองสามหรือ อันนี้หนึ่งนี้สี่อยู่ข้างใต้หนึ่ง หลังจากสี่ก็เป็นสาม สามสองโอเคนะครับโอเคเหลือคอร์ดหกหก ยึดหลักเหมือนเดิมหนึ่งสี่ห้า ห้าสูงขึ้นก็เป็นหกเป็น minor อ่าได้ทิศทางนี้แล้วคือทิศทางขวามือของผู้เล่นนะครับส่วน กลับมาที่หนึ่งถ้าหนึ่งคือเท่าเท่ากับแปดถ้าหนึ่งเท่ากับแปดนะครับ แปดเจ็ดหกอ่า minor อยู่ตรงนี้อ่ามีสองทิศทางหนึ่งไปหกใช่ไหมครับสี่ห้าหกหรือหนึ่งก็คือแปดแปดเจ็ดหก ได้แล้วโอเค ครบอันนี้คือ Triad Chord Progression